ไฟต์นี้รถถังจิตรเมืองนนท์ครับพบกับเทนชินนาสึกาวะประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งหลังจากครบยกปกติแล้วก็ไม่สามารถตัดสินได้จึงมียกพิเศษขึ้นมาครับแบบนี้ครับเดี๋ยวมาชมว่ายกนี้จะเป็นยังไงครับ รถถังเดินหน้าเข้าไปครับออกหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาครับโอ้โหโดนแข้งซ้ายของนาสึกาวะครับนี่ครับแข้งขวาของรถถังสองแข้งครับโอ้โหแล้วก็คืนด้วยเข่าครับไม่โดนเท่าไหร่ครับนี่ครับกระโดดเข่าลอยมาครับโอ้โหแล้วก็โดนจับทุ่มลงไปครับ แข้งขวาของรถถังหมัดซ้ายขวาของนาสึกาวะหมัดซ้ายขวาของรถถังครับแข้งขวาของรถถังอีกดอกหนึ่งครับแข้งขวารถถังแล้วก็หมัดซ้ายขวานาสึกาวะครับรถถังจดจดจ้องจ้องเข้าไปแล้วก็แข้งขวาแข้งซ้ายครับสองแข้งครับโอ้โหแล้วก็แข้งซ้ายของนาสึกาวะครับนี่รถถังหลบได้ครับนี่ครับจับแล้วก็เขี่ยล่างลงไปครับรถถังรถถังเดินลุยต่อแล้วก็แข้งขวาแล้วก็เขี่ยตัดล่างลงไปครับนี่จับได้แล้วก็ออกหมัดขวาหมัดซ้ายโอ้โหเหมือนจะทรุดลงไปเลยครับโอ้โหเทนชินนาสึกาวะครับนี่ครับแล้วก็ยังเต้นออกมาได้อยู่ครับ เทนชินออกหมัดซ้ายขวาครับแล้วก็ถีบไปครับออกหมัดซ้ายขวาใส่รถถังครับรถถังคืนแข้งขวาไปครับโอ้โหแล้วก็หมุนศอกกลับลูกนี้ครับโอ้ไม่โดนครับโดนแข้งซ้ายคืนของนาสึกาวะครับนี่หมัดซ้ายขวาครับโอ้โหรถถังชกที่ลำตัวครับโอ้โหโดนเข่าขึ้นไปครับรถถังครับโอ้โหแล้วก็โดนหมัดซ้ายขวาอีกที่หนึ่งครับรถถังเตะขวาเข้าไปโอ้โหหมุนตัวครับนาสึกาวะครับไม่โดนครับนี่ครับหมัดซ้ายขวาของเทนชินครับ ไล่จิ้มเข้ามาที่รถถังครับรถถังเดินลุยต่อครับเตะขวาเข้าไปครับแล้วก็หมุนลูกนี้ไม่โดนครับโดนหักเหลี่ยมลงไปครับเทนชินโอ้โหจบยกรถถังแกมั่นใจนะครับขอชูมือครับเป็นเทนชินนาสึกาวะครับ